สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2566 นี้นะคะของชาวราศีกุมภ์นะหรือว่าชาวลัคนากุมภ์เนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นคลิปรวบลัดนะคะสำหรับ 2 เดือนสุดท้ายนี้เลยเนาะอาจารย์ไม่ค่อยสบายนะคะ อะไรที่แบบพยายามรวบได้ก็จะรวบนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ นอกจากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกาหรือว่าต้นเดือนธันวาเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยคลิปนะคะเป็นชุดใหม่นะคะ จะเป็นดวง 12 ราศีนะคะ ในช่วงเป็นดวงช่วงปีหน้านะคะ ดวงปีใหม่นะ 2567 นะคะสำหรับทุกราศีเลยนะคะ แยกเป็นราศีไปนะคะนะก็จะดูให้นะคะว่าเป็นช่วงที่ปีที่จะมีดาวเด่นนะคะ ในเรื่องอะไรยังไงบ้างมีอะไรต้องระวังบ้าง หรือเราควรจะเตรียมรับโชครับความปังของเราเนี่ยอย่างไรดีบ้างนะคะนะก็โอเคมาฟังคลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวรอฟังคลิปถัดไปนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับคลิปดวงนะคะ2เดือนสุดท้ายนี้นะดวง2เดือนส่งท้ายนี้ของชาวราศีกุมภ์นะคะจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะไพ่ Strange นะคะโอเคชาวราศีกุมภ์นะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะมีดวงที่ค่อนข้างเข้มแข็งมากขึ้นนะคะนะใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหานะคะกล้าที่จะเผชิญหน้ากับหลายสิ่งหลายอย่างนะคะโอเคแหละแม้ว่าปัญหาต่างๆอาจจะยังถาโถมเข้ามาอะไรเข้ามาอยู่นะคะแต่ดูท่าทางสติสตังคุณน่าจะเริ่มแบบกลับมาละนะคะนะจะแก้ปัญหาแล้วก็จัดการเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ประมาณนี้นะคะจริงๆดวงค่อนข้างโอเคต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะไพ่2ดาบนะคะไพ่เรื่องการเงินนะคะยังอยู่ในภาวะมึนๆนะคะยังหาทางออกไม่ได้นะคะหรือว่าบางคนก็จะมีความขัดแย้งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเงินทองเรื่องของผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่เนืองๆตลอดทั้งเดือนนะคะแต่มองว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่อะไรมากมายสักเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่า2ดาวมันเป็นปัญหาแบบปัญหาจุกจิกใจปัญหาที่เหมือนแบบเราเข้ามาแล้วเราทำให้เรารู้สึกรำคาญอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกุมภ์คุณอาจจะได้เสียเงินตัดแว่นใหม่นะ หรืออาจจะได้ไปหาหมอ <laughs> ไปหาหมอนะคะเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทนะคะหูคอจมูกตาอะไรแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ จะเจรจาด้านการเงินการทองอะไรกับใครนะใจเย็นๆนิดนึงนะคะใจเย็นๆนิดนึงคือใจเย็นๆทั้งเรื่องของการสื่อสารของตัวเองแล้วก็ใจเย็นๆในการรอคอยคำตอบจากเขาด้วยนะคะนะช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยเคลียร์ฟังแล้วงงๆนิดนึงนะคะอาจจะได้ซื้อมือถือใหม่ไหมนะคะหรือเอาของเก่าไปซ่อมมันถึงเต็มทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสหัชชะนะคะ Two of Pentacles นะคะเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างพี่ๆน้องๆนะคะอาจจะมีการรบกวนกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนอะเรายืมเขาเขาช่วยเรานะคะช่วยกันไปช่วยกันมาเงินหมุนไปหมุนมาระหว่างเรากับญาติพี่น้องหรือว่าคนใกล้ชิดรอบข้างนะคะรวมไปจนกระทั่งถึงการช่วยเหลือกันนะคะในรูปแบบอื่นๆด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะคุณได้ไพ่10ถ้วยนะคะครอบครัวเพื่อนไม่ใช่เพื่อนสิครอบครัวอสังหาริมทรัพย์นะคะสมาชิกภายในบ้านนะคะนะหรือว่าเรื่องของบ้านๆช่องๆอะไรทั้งหลายนะคะ10ถ้วยแบบนี้ ภายในครอบครัวนะคะดู happy มีความสุขกันดีนะคะนะอะไรที่เคยเป็นปัญหาระหว่างกันจะเริ่มมีการเคลียร์ชัดกันนะคะมาเคลียร์กันเนี่ยได้อย่างลงตัวมากขึ้นนะคะนะ ญาติพี่น้องไปมาหาสู่บ่อยนะคะถ้าคุณไม่เดินทางไปหาญาติก็จะมีญาติญาติเนี่ยนะคะเก็บกระเป๋าเดินทางนะกลับมาหาคุณมาเยี่ยมเยียนไปมาหาสู่กันนะคะหัวกระไดไม่ค่อยแห้งถ้ามีแฟนอยู่แล้วนะคะอาจจะมีการพาแฟนไปคุยกันกับครอบครัวเนาะวางแผนเกี่ยวเรื่องของการแต่งงานการสร้างเรือนหอนะคะนะประมาณนี้เกิดขึ้นด้วย ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะไพ่9ถ้วยนะคะใครมีบุตรหลานบริวารนะคะช่วงนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้จะมีอะไรที่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นักเนาะแต่อาจจะแบบอ้วนขึ้นเนาะ <laughs> ช่วงนี้กินดีอยู่ดีนะคะน้องอ้วนขึ้นอะไรอะไรเขาก็จะบ่นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายเขานิดหน่อยนะแต่มองว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่สักเท่าไหร่นักแต่ถ้าน้องยังเด็กๆเล็กๆอยู่มากๆนะคะก็ดูแลเกี่ยวเรื่องของของหวานนะคะของหวานน้ำอัดลมอะไรต่างๆอย่าให้กินเยอะเกินไปใครเลี้ยงสัตว์นะคะมีน้องหมาน้องแมวช่วงนี้ก็ชักจะอ้วนขึ้นแล้วคุณดูแลเรื่องอาหารการกินเขาหน่อยนะคะ ลูกน้องบริวารนะคะคนที่ช่วยเหลืองานกันจริงๆแล้วเขาก็จัดการงานต่างๆได้ค่อนข้างดีนะแต่ช่วงนี้อาจจะติดๆเฉยๆช้าๆไปบ้างเหมือนว่ามันใกล้ปีใหม่แล้วอะนะคะเขาก็อยากจะเตรียมตัวฉลองเตรียมตัวเที่ยวกันนะคะดังนั้นอะไรช้าไปบ้างก็ตามๆบ้างนะคะอย่าไปเอ็ดเขามากนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะไพ่10ดาบนะคะชาวราศีกุมระวังอุบัติเหตุไว้หน่อยนะคะแล้วมันมักจะเกิดเรื่องแบบอยู่ๆก็ฉุกละหุกฉุกเฉินนะคะในเวลาที่คุณจำเป็นต้องเร่งรีบด้วยนะคะชาวราศีกุมบางคนคุณอาจจะต้องไปแก้ไขปัญหานะคะที่ชาวบ้านเขาเหมือนแบบทำความเสียหายไว้อะเหมือนคนอื่นเขาทิ้งขี้ไว้ให้คุณเช็ดอะเนี่ยแบบนี้นะคะแถมเป็น นะมันเป็นขี้กองเบลเลอร์ด้วยอะนะคะคุณไม่ทำก็ไม่ได้สุดท้ายมันก็ต้องถ้าคุณไม่ทำมันก็จะผลของมันอะมันก็จะแวะมันก็จะเวียนกลับมาที่ตัวคุณอยู่ดีนะคะนะก็ทำใจนิดนึงกับการที่ต้องไปแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านก็แล้วกัน นะคุณอาจจะมีรายจ่ายนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประกันชีวิตประกันภัยประกันสุขภาพเกิดขึ้นนะคะจริงๆแล้วทำแล้วดีนะ ทำแล้วช่วยแก้ดวงนะคะชาวราศีกุมภ์นะทำประกันชีวิตประกันสุขภาพเพิ่มไปก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Five of Wands แบบนี้นะคะ คนที่ยังโสดอยู่นะคะ คนที่ยังโสดอยู่ คนที่ถ้าหากว่ามีคนเข้ามาเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่เขาแบบเหมือนคนละแบบกับคุณไปเลยอะทั้งทัศนคติความคิดนะคะนะหรือว่าบุคลิกภาพการใช้ชีวิตอะไรต่างๆ จะมีความแตกต่างกับคุณมากนะ ไม่รู้ว่าเข้ามาจีบหรือเข้ามาชวนทะเลาะคุณจะรู้สึกแบบนี้ได้ <laughs> นะคะเนี่ยนะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะไพ่ห้าไม้เท้าแบบนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ การสื่อสารที่ไม่ตรงประเด็นนะ หรือว่าการยึดถือกับความคิดของตัวเองอะมากเกินไปนะคะ เปิดใจรับฟังเขานิดนึงถอยกันคนละก้าวบ้างอะไรบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ สถานการณ์ก็คล้ายๆกันนะคะนะสัปดาห์นี้มันจะเกิดการหาเรื่องอะไรกันบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ชุลมุนวุ่นวายนะคะ คุณอาจจะหาเรื่องเขาหรือเขาหาเรื่องคุณนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปจับโป๊ะอะไรเขาได้ว่าโห นี่คุยกับคนเยอะแยะไปหมดเลย แล้วแต่ละคนนี่มันรู้จักกันดีด้วยนะคะกำลังเกิดศึกชิงผู้ชิงนางอะไรกันเลยทีเดียวนะคะ จะเกิดความวุ่นวายแบบนี้ขึ้นนะ ต่อมาไพ่ในภพมรณะนะคะ Two of Wands นะคะ ชาวราศีกุมระวังอุบัติเหตุบริเวณช่วงขานะคะ หรืออยู่ๆก็แบบปวดหลังปวดขาเจ็บขาอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาได้นะคะ จะขึ้นบันไดขึ้นที่สูงหรือว่าเดินทางไปไหนก็ตามทีนะคะ ก็เดินให้มันระวังระวังนะคะ หรือว่าใส่รองเท้าเนี่ยนะคะ ให้มันเหมาะกับสถานที่ที่เรากำลังจะไปให้มันถูกกาลเทศะหน่อยนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสุภะนะคะ King of Cups นะคะ ชาวราศีกุมภ์ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้การสนับสนุนและเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คุณได้เป็นอย่างดีนะคะ เพียงแต่ช่วงนี้เขาอาจจะเงียบๆเงียบๆของตัวเองไปมั่งอะนะ คือเครียดกับปัญหาของตัวเองเขาอาจจะไม่ค่อยมายุ่ง ไม่ค่อยแสดงความแบบใส่ใจกับลูกน้องกับอะไรอย่างเรามากนักนะคะ เข้าหาเขาได้นะ มีอะไรก็คุยได้ถามได้เขายินดีนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ คุณได้ไพ่ The Emperor ชาวราศีกุมภ์ คุณน่าจะมีข่าวดีด้านการงานเข้ามานะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าความรับผิดชอบของคุณก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะได้ offer นะคะ ได้ไปต่างประเทศ หรือว่ามีบริษัทต่างชาติมาขอซื้อตัวมาขอชวนไปทำงานด้วย ได้ตำแหน่งที่ดีขึ้น ได้เป็นแบบระดับผู้บริหารขึ้นไปเนี่ยนะคะนะงานดีมากเลยนะ แม้ว่าจะมาพร้อมกับเรื่องของความกดดันที่ค่อนข้างสูงก็ตามทีนะคะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นจังหวะเวลาของชาวราศีกุมภ์แล้วอะคือคุณต้องก้าวไปข้างหน้าแล้วอะจะมาอยู่แบบเป็น officer ต๊อกต่อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ที่ละอายุเราได้ความสามารถเราได้นะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะ High Priestess นะคะ ชาวราศีกุมภ์คุณมีโชคนะ แล้วโชคของคุณอ่ะมันจะมาจากเซนส์ของตัวคุณเองด้วยนะ คุณไม่ต้องไปถามใครเลยนะคะนะ สมมติว่าใกล้ๆวันที่แบบเลขจะออกอะไรเงี้ยใช่ป่ะ ก็ ลองทบทวนดูเราเคยฝันถึงอะไร หรือเรามักจะนึกถึงอะไรอยู่บ่อยๆ หรือเลขอะไรที่มันวิ่งเข้ามาในมโนสำนึกเราอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเลขนั้นจะออกนะคะนะเอาเซนส์ของคุณนะเป็นหลักนะคะ ไม่ต้องไปถามใคร ไม่ต้องไปบอกใครด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณจะมีโชคนะคะ ต่อมานะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Swords นะคะ ชาวราศีกุมภ์ อ่ะระวังความวู่วามความใจร้อนของตัวเองไว้นิดนึงนะคะ อาจจะทำให้สัมพันธภาพ มิตรภาพระหว่างเรากับคนรอบข้างเนี่ยมันพังทลายเอาได้ ก่อนสื่อสารก่อนพูดจาอะไรออกไปนะคะไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่แบบเร่งด่วนอะไรขนาดไหนก็ตามทีนะคะ ใจเย็นๆค่อยๆพูดนะคะ กับอีกแนวหนึ่งในอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะคะ ชาวราศีกุมภ์คุณอาจจะเจอคนมาหาเรื่องกวนตีนบ่อยๆด้วยนะคะ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ อย่าไปปะทะกับมันนะคะ คือแลกแล้วก็ไม่คุ้มอะไรอะนะคะ มาให้ไพ่ใบชาเขาให้คำแนะนำอีกสัก3ใบซินะว่าชาวราศีกุมภ์เนี่ยนะคะ ปลายปีนี้นะคะทำอะไรดีถึงจะเฮงถึงจะปังนะคะทำอะไรดีเนาะ ดู Harp นะคะ Great Happiness นะคะ แล้วก็ Ring นะคะ A marriage will take place either romantic or business นะคะ แล้วก็ Bird purchase นะคะ Waiting for news package letters นะคะอ่ะชาวราศีกุมภ์เขาไล่คุณไปฟังเพลงว่าสัน <laughs> ให้คุณไปฟังเพลง ให้คุณไปเล่นดนตรี ให้คุณไปอยู่ในสถานที่ที่มันมีความสวยงามนะคะ ถ้าคุณอยากจะซื้อหาเครื่องประดับแหวนเหวินต่างหู อะไรอย่างเงี้ยซื้อเลยจะซื้อเป็นแบบลักษณะของการลงทุนเก็บออมก็ได้นะคะ หรือว่าซื้อใส่ซื้อประดับสวยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ถ้ามีงานพวกงานมงคล งานแต่งงานอะไรต่างๆเข้ามานะคะไพ่แนะนำให้คุณไปร่วมงานด้วยนะดูเหมือนว่าคุณกำลังจะได้ข่าวดีนะคะ หรือกำลังจะได้เจออะไรดีๆนะคะ จากการเนี่ยไปในงานเหล่านี้นะคะ แล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นด้วยอะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกุมภ์สำหรับ 2 เดือนสุดท้ายของปี 2566 นี้นะคะ โอเค ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือจะเช็คดวงปีนี้นะคะนะสิ้นปีนี้แล้วเราจะทำยอดอะไรต่างๆถึงไหม หรือว่าดวงปีหน้าเราจะเป็นยังไงนะคะ วางแผนด้านไหนอะไรปังไม่ปังอะไรต้องระวังนะคะ แอดไลน์ ID มาจองคิวกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้channel อาจารย์ด้วย เน้นๆ ช่วยกันคอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจารย์ไม่ค่อยสบายนะคะ อยากได้แบบลูกดวงมาช่วยแบบเปิดการมองเห็นนิดนึงนะคะ ก็จะขอบคุณมากๆนะคะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย